สวัสดีจ้า มาอีกแล้วจ้า อยู่กับช่องสมพร channel เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็ได้เมนูบ้านๆมาฝาก อั่น พ่อแม่พี่น้องคือเก่า เพื่อนๆเราคือเก่าเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า เก็บมาจากข้างทาง ขี้เหล็กบ้านเรา นี่บ่ได้กินโดนแล้วนะ เห็นต้นขี้เหล็กอยู่ข้างทางก็เลยเก็บมาเนาะจ้าเนาะ นี่ก็เอามาต้มเนาะ ว่าสิต้มให้มันขมๆจักหน่อยก็บ่แม่น เพื่อนๆเอ้ย อั่น ต้มสองน้ำ ปกติบ้านเราต้มสองน้ำมันก็ยังขมอยู่เดะ อันนี้บ่ขมเลย ต้มแล้วเราก็มาทำการตำบักพริกเนาะ ตำบักพริกไว้ถ้าแกงเราบัดนี้ มันก็สิมีอั่น บักพริกกับเกลือล่ะจ้ะ ตำใส่กัน ตำให้มันม่นๆ ทำการแกงบัดนี้ อันนี้ ก็นี่ก็มีย่านางเนาะจ้ะเนาะ น้ำย่านาง แล้วก็หนัง หนังวัวจ้ะ เราเผาแล้วเราก็ไปแช่น้ำให้มันอืดๆ <laughs> บ่แช่เดี๋ยวยำบ่ได้นะจ้ะเนาะ นี่ ก็คั้นน้ำย่านางเราก็เทอั่น อั่น หนังวัวใส่ แล้วก็อั่น ผักขี้เหล็กใส่เนาะ บ่ต้องรูดออกจากกลางดอก ไทยอุดรเขากินแนวนี้ เอาแบบนี้เลยจ้ะ กินแบบกลางๆนี่แหละ นี่ก็มาปรุงเครื่องใส่บักพริก บักพริกใส่ลงไปนะจ๊ะ นี่ตำใส่ข้าวเบื่อพร้อมเลยเนี่ย เขาเจ้าว่าน้ำล้างครกมันแซ่บเนาะ ตักน้ำในหม้อใส่ล้างครกลงไปเนาะ มันจั่งสิแซ่บ สูตรเด็ดมันอยู่นำนี้ล่ะมั้ง น้ำล้างครกเทบึ้มลงไปโลด แล้วก็คนให้อั่นย่านางไอ้ข้าวเบื่อมันนั่นละลายก่อนเนาะ เดี๋ยวซั้นมันสิจับตัวเป็นก้อนเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้วเราก็มาปรุงเครื่องเนาะ ใส่น้ำปลาแดกลงไป ใส่ลงไปหลายๆจักหน่อยเพราะมันนัวๆเนาะ สามทรพีเลย ปรุงเครื่องก็แล้วแต่ความชอบของเจ้าของนี่ล่ะ ไผมักนัว ใส่อั่นผงนัวลงไปบัดนี้ สองช้อนเลยนี่ ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วแต่ความชอบของคนคือว่าล่ะเนาะ แต่ส่วนตัวแล้วก็ชอบจ้ะ ใส่เกลือลงไป ปรุงได้เลยตามใจชอบเจ้าของจ้ะ ใส่รสดีลงไปจักหน่อย เพื่อความกลมกล่อม ส่วนพ่อบ้านเพิ่นก็สิมักแบบจั่งใดล่ะ อั่น นัวลึกเพิ่นว่า บ่ได้ว่าเค็มเดะ นัวลึกเพิ่นว่า เพิ่นมักแบบนั้นเนาะจ้ะ ลืมใส่ตะไคร้ก็ใส่ตะไคร้ลงไปทีหลังก็บ่เป็นหยังดอกเนาะจ้ะเนาะ นี่เลยจ้า แกงขี้เหล็กของเรา มีน้ำยานาง มีข้าวเบือ มีหนังงัว แล้วก็สิ อันนี้ก็จับกันเป็นก้อนอยู่ ต้องเคลียร์ออกจ้ะ เสียดายของ ก็คนให้ส่วนผสมมันเข้ากันเนาะจ้ะเนาะ รอบัดนี้ แต่นี้ก็รอให้มันสุกก็รอชิมจ้ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนี่ จักหน่อยมันเดือดแล้วเราก็จั่งค่อยชิมเบิ่งอีกทีหนึ่ง คันบ่นัวเราก็จั่งค่อยปรุงใหม่เนาะจ้ะเนาะ เอาตามใจปากเราเลย สิเอาแบบใด นี่แหละจ้ะ กับข้าวอีสานบ้านนอกเรา มากรุงเทพก็บ่ค่อยได้กินปานใดเนาะจ้ะเนาะ เห็นอยู่ข้างทางก็เลยเก็บมา น้ำก็เดือดแล้วจ้ะนี่ เราก็ลองชิมเบิ่งเนาะบัดนี้เนาะ มันสิเป็นจั่งใดรสชาติมันถูกใจเราบ่ ชิมเบิ่งก่อน บ่นัวเราก็ใส่น้ำปลาแดกลงไปอีกเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิบ่ถูกปากพ่อบ้านเพิ่น เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาอั่นผักมาใส่เนาะจ้ะเนาะ มันก็มีผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมเนาะ ใส่ให้มันหอมหอมจักหน่อย เสร็จแล้วเราก็คนให้ผักมันยุบก่อนเนาะจ้ะ นี่ คนให้ผักมันยุบก่อน อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วล่ะจ้า กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนบัดนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง สิได้รู้ว่าเวลาลงคลิปตอนใดเนาะจ้าเนาะ ฝากแหน่เด้อจ้าเด้อ ฝากช่องน้องใหม่นำแหน่ ไปละจ้า ไปกินข้าวเด้อจ้าเด้อบัดนี้